หืม Fall Spoon ลองเข้าไปดูดีกว่า <laughs> เฮ้ยลิขสิทธิ์ <laughs> ผมเพิ่งเข้ามาเองนะเนี่ย ตายแล้วไอ้ ว้าว นอนเลยสปอน อ่า เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เอาช้อนมาฟาดกันนะ เป็นเกมที่เอาช้อนมาฟาดกันนะเกมนี้โคตรเถื่อน อุ๊ย อะไรอ่ะ มันจะมีของดอกด้วยนะ จะมีแบบ ช้อนทอง ช้อนอะไรก็ไม่รู้ต่างๆนานานะครับ มันจะมีดอกอยู่ นะครับโคตรสะใจเลยนะครับถ้าตกลงมา เออ ที่ใกล้เลยก็คือเกมโคตรกาวนะ ฮ่าฮ่าดูดิครับ ฮ่าตายไปแล้วฮ่าฮ่า ไม่ ฆ่าตัวตายไหมก็ ดีดีเกือบตกเกือบตกไม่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  จำชื่อไอ้นี่ไว้นะครับผมจะไปตามล่า จะไปตามล่ามันผมจะไปแก้แค้น ในมือถือก็เล่นยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะต้องกดสปินแล้วก็กดหน้าจอไปด้วยมันถึงจะแบบ ง้างช้อนแล้วก็วิ่งไปด้วยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าผมฆ่าคนได้ครับ นี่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  เกมนี้นะครับจะกดรัวๆไม่ได้นะครับมันต้องกดค้างนะครับง้างช้อนเนี่ยค่อยตีทีเดียวเลยนะครับนี่ มันจะต้องแบบ ง้าง แล้วก็ค่อยตบ แบบนี้ไม่ได้นะ นี่ เฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันไง ฮะ What ส้ม มีส้มด้วย แล้วก็มีช้อนยักษ์ What มีส้มมีช้อนยักษ์ มีช้อนทองโว้ นี่นะครับจุดดรอปดาบแบบปึ๊บ โอ้ยยักษ์ยักษ์ ช้อนยักษ์ช้อนยักษ์งั้นเดี๋ยวผมจะไปฆ่าเขานะ จะทำให้เขาหัวร้อน ว่าไง ช้อนยักษ์หรอ ช้อนยักษ์หรอ ว้ายเขาหัวร้อนได้เลย นี่ผมบอกเลยผมโคตรโหด ทำไรฮะ อืม มาซี่มาซี่มาซี่เฮ้ยเฮ้ย จะมาแย่งพี่หรอ จะมาแย่งพี่หรอมาดิเอาเอาผมติดบ้างหัวจุ่มดินทำไมก็ ช่วยด้วยช่วยด้วย เอ้ย ความเกลียนกับ ความเกลียนผสมความสะใจ ในการได้ตบโอ้ยอุ้ยอุ้ย อะไร lightsaber lightsaber ไม่ก็ ปรับภาพนี้ ภาพมันสูงสุดยังโอ้ก็ถึงมาทำไมภาพมันกระจอกน้อย นอดีสปอน ประตูใจ หัวร้อนแน่นอนบอกเลยจังหวะนี้ วุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ย นอดีสปอน หืมอะไรกันอ๋อคิดว่าของบอก อ้าว เล่นยากนิดนึงนะในโทรศัพท์อะไร มันจะกระโดดข้ามพวกนี้ที่มันยากนิดนึงเพราะว่ามันวิ่งไม่ได้ อ้าว My God Jesus ว่าไง นี่ เขาไร้ความปราณีผมนะครับ จำไอ้ชื่อนี้ไว้นะครับ ผมจะไปล้างแค้น แกคิดว่าแกเก่งแล้วก็เข้ามา โอ้ยอะไรวะอะไรวะ เออ ว่าไงเพื่อน นี่ ออกไปซะ อย่าแม้แต่จะคิดที่จะมาแย่งของดบ ฟาด <laughs> มาสิ อยากโดนก็มา
Who wants some of this?
โอ้ย
Who wants some of this?
ดูดิครับเทพเจ้าแห่งการกระโดด ผมคือเทพเจ้าแห่งการกระโดดอะ มา ว่าไงเพื่อน ตูมเอ้ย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  บ้าจริง บ้าจริง ไม่ตามดีกว่า ว่าไงเพื่อนสวัสดี ไม่ ผมมันโคตรโหดเลยครับผมมันโคตรโหด เอ้ยไอ้นั่นไงตัว เฮ้ย ไอ้มันเสียชีวิตไปแล้วหรือง่ายๆก็คือ ตาย หืม ข้ามมาได้กันหรือ ไม่เอาก็ได้วะ เอ้ยตกตาย my god นี่ จะทำอะไรคุณผู้หญิง สวัสดีคุณผู้หญิง รังแกคน รังแกคน อี เอ็ก ดี นั่นไงตัวนั้นไงผมจะไปแก้แค้น ไม่ โอ้ยบายตก อ้าวฆ่าตัวตายเฉยไม่ก็ โคตรเก่งเลยนะ โอ้ยช้อนทอง ช้อนทองโคตรแรงเลย วิ
Who wants some of this?
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังดียังดีไม่ตกไม่ตกไม่ตกตาย เกมนี้โคตรกาวครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยชนยักษ์ชนยักษ์ ผมจะดักมันนะ อ้าวมันไม่ขึ้นมา ข้างบนนี้มีอะไรกันแน่ โอ้ย ฮะ ด่าเลย อยู่ดีๆมาป่าเกมฮะ โอ้ยโอ้ โอ้ไอคนนี้มันโคตรเกรียนเลยครับดูหน้าตามันไม่ก็ Lightsaber มาดิ lightsaber lightsaber นี่ บุย lightsaber ไม่ก็ โอ้ย มาดิ โอ้มันว่ะมันว่ะ <coughs> โอ้ ผมจะตายอยู่แล้วมันก็เลยโดนตบตายเลยไม่ก็ มาซี่มาซี่มาซี่ ไม่ ไม่ โอ้ยโดนอะไรวะ ถ้ามันล้มอยู่มันน่าจะใช้ไม่ได้สิ ถ้ามันล้มอยู่มันน่าจะใช้ไม่ได้นะท่านผู้ชมอันนี้มันน่าจะเล่นโปรแน่นอน <laughs> สู้เขาไม่ได้แล้วอ่างโปรไม่ก็ นี่แหละคือผมเอง ไม่ครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ พอเพียงแค่นี้นะครับนะเดี๋ยว ถ้ามีแบบอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย